Good morning ครับ ก็ เรื่องตั้งผู้ว่ากทมก็สิ้น สิ้นสดใช่ไหมสิ้นสดสิ้นสุดสิ้นสดหรือสิ้นจบเนี่ย
สิ้นสุดครับ
สิ้นสุดโทษทีสิ้นสุดนะครับต้องถามเด็กตลอดนะ แต่ การกระทบนะครับของการแผ่นดินไหวคราวนี้ในกรุงเทพมหานคร ที่เห็นว่าคุณชัชชาตินะครับ ได้เสียงมากกว่าหนึ่งล้านสี่แสนเสียง บวกกับของคุณวิโรจน์อีกสองแสนกว่า นะครับ เทียบเท่ากับเป็นการชนะที่เขาเรียกว่าแลนด์สไลด์เลยนะ เราเมื่อวานนะครับคุณชัชชาติก็ได้ทำสิ่งที่ ผมก็มีความหวังไว้สูง ในการที่เอื้อมมือของตัวเอง นะครับ ออกไปหานะพวกที่ ลงแข่งขันกับเขา ในการที่ได้เชิญคุณวิโรจน์นะครับกับสกของพรรคก้าวไกล ออกไป ดูพื้นที่เรื่องน้ำท่วมด้วยกันถูกต้องครับ ก็ขอแสดง ความ ชื่นชม ให้กับทั้งคุณวิโรจน์นะครับ ที่เป็นผู้ที่ไม่ชนะแต่มีสปิริตพอที่ยังมีจิตใจที่ยังอยากช่วย ชาวกทมอยู่นะครับแล้วแน่นอนครับต้อง ชม คุณชัชชาติ ที่จิตใจใหญ่พอที่จะเอื้อมมือไปชวนนะครับ คนอื่นเข้ามาช่วยนี่คือสิ่งที่ถูกต้องครับก็หวังว่าจะเห็น ดอกเตอร์ เอนะครับ คนอื่นคนอื่นคนอื่นนะ สกลทีด้วยนะครับก็จะไปทำอย่างนี้กับคุณชัชชาติเป็นสิ่งที่ดีเป็นการเป็นภาพที่ เริ่มที่ดีนะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้นะ แต่ ก็เหมือนกับที่ผมเดาไว้เลย เดาไม่ผิดเลย แม้เวลาเราเดาอะไรไม่ผิดนี่มันเหนื่อยจริงๆนะวันนี้เดาไม่ผิดจริงๆผมเดาว่าอะไรครับ หลายคนบอกว่า ท่านประยุทธ์บิ๊กป๊อป พรรคพลังประชารัฐ คงต้องเอาเรื่องการเลือกตั้งของผู้ว่ากทมกลับไปทบทวนอย่างสูง ว่าผลงานของตัวเองเป็นยังไง อนาคตของการเลือกตั้งพรรคพลังประชารัฐในเวทีใหญ่จะเป็นยังไง คงต้องมีวอลลุ่มกันเลยอ่ะ แล้วก็มาดู ว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย ต้องเป็นห่วงเป็นใยอะไรไหม แต่ผมเดาไว้เลยครับแล้วผมก็เดาถูกเลย ว่าสิ่งที่ท่านประยุทธ์ หรือ พวก นักวิชาการ ที่ยังอยากเลียตูดรัฐบาลนี้อยู่ ออกมาพูดเหมือนกันหมดเลยแถลงข่าว โอ้ย โอ้ย พวกอย่างไอ้ทอมเนี่ยนะ คิดมาก ท่านประยุทธ์พูดเองนะครับกรุงเทพมันเป็นแต่เพียงเมืองเดียวเขตเดียว นะ ชาวกรุงไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนทั่วประเทศหรอก การเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้ ไม่ได้เป็นการสะท้อนเกี่ยวกับผลงานของผมเลย นะ กรุงเทพเป็นเมืองกรุงเทพอ่ะ พวกคุณจะมาคิดอะไรมาก ชัชชาติชนะก็ชนะไปสิ พลังของพลังประชารัฐไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว พวกคุณวิเคราะห์ผิดหมดไอ้ทอมวิเคราะห์ผิด นะ บิ๊กตู่ยัง มีเสียงนะ อีสานเหนือใต้ นะกรุงเทพเป็นแต่เพียงเมืองเดียว นะพวกมึงอย่างไอ้ทอมนี่ไปคิดมาก ผมไม่เป็นห่วงเลยนะก็เป็นทางประยุทธ์พูด นักวิชาการหลายคนออกมาพูด ว้าว ผมอยากอยู่ในโลกใบนี้ของท่านประยุทธ์บ้างเลย ผมถามอย่างนะครับท่านประยุทธ์ กับ นักวิชาการพวกนี้ที่บอกว่าการเลือกตั้งคราวนี้ที่ถล่มทลายให้กับเพื่อไทย ให้กับชัชชาติให้กับก้าวไกล มันไม่เป็นการสะท้อนของผลงานของประยุทธ์ได้ยังไงเลย โลกนี้มันอยู่ที่ไหนครับผมอยากเหาะไปอยู่โลกนี้เลย โลกที่ปิดตา อุดหู ไม่อยู่ในความจริง ลั่นละแลลั่นละแลลั่นละแลเออโลกนี้มันคงสนุกนะ ที่ท่านประยุทธ์กับพวกที่ชอบเลียท่านอยู่ เพราะโลกนี้ พวกเขาทำอะไรผิดไม่ได้เลย โลกนี้เขาถูกหมดดีหมดเจ๋งเก่งหมดเจ๋งหมด โลกนี้ เสียงของคนมากกว่าล้านกว่าคนในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยไม่มีความหมายเลย เพราะในโลกนี้อย่างที่บอกครับเขาดีสุดเก่งสุด เจ๋งสุด ผมอยากไปอยู่โลกนี้มั้ง ไอ้โลกที่มันไม่รับความจริง แต่ท่านประยุทธ์ครับนี่พูดด้วยความหวังดีครับผมพูดด้วยความหวังดีนะเพราะผมไม่เป็นนักวิชาการหรือคนรอบข้างที่เรียนของท่าน โลกอันที่ท่านคิดว่าท่านอยู่เนี่ย มันไม่จริงครับ จะบอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยไม่สะท้อน ไปสู่ผลงานของท่าน หรือจะไปกระทบพรรค พลังประชารัฐ หรือตัวท่านเองในการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เด็กสี่ขวบยังมองเห็นเลย เด็กอายุสี่ขวบยังมองเห็นเลยเชื่อผมไหมครับ นี่ผมพูดด้วยความหวังดีนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอย่างครับท่านบิ๊กตู่ คนเราจะทำอะไรได้ดีเนี่ยมันต้องอยู่ในโลกความจริง แล้วความจริงก็คืออะไร ชาวกรุงเทพ ชาวกรุงเทพ นะครับชาวเชียงใหม่ชาวภูเก็ตชาวโคราชชาวอะไรเงี้ย ความรู้สึกตอนนี้ทั่วประเทศเลยนะครับ มันเหมือนกันว่าประเทศไทยตอนนี้ตัน เศรษฐกิจแย่ อนาคตไม่มี นะครับวิสัยทัศน์ไม่ดี ของแพง ไม่ได้ความรู้สึกของชาวกรุงเทพที่ออกไปเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์นี้นะครับมันเป็นชาวรู้สึกของประเทศไทยทั้งประเทศเลย ชาวกรุงเทพเป็นสิ่งที่เพียงสะท้อน ให้ออกมาให้ท่านเห็น เพราะมันไม่ไหวแล้ว งั้นท่านต้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินออกมาจากไอ้โลก ความฝันความโกหกความเลียความเอาใจของท่านสักทีแล้วแล้วมารู้โลกจริงแล้วก็นั่งวิเคราะห์กันว่าอะไรที่ท่านทำเนี่ย ที่ทำให้ชาวกรุงเทพที่อย่าลืมนะครับท่านท่านต้องไม่ลืมนะ ท่านต้องไม่ลืมนะครับ ท่านต้องไม่ลืมนะครับ บิ๊กป้อมต้องไม่ลืมนะครับ หลายคนที่เลือกให้กับ คุณชัชชาติคราวเนี่ย คือเป็นคนเดียวกับที่เคยไปเป่านกหวีด ที่เคยไปปิดราชดำริ ที่เคยใส่เสื้อเหลืองให้ท่าน ให้ท่านได้เป็นนายก ที่พอตอนท่านเป็นนายกปุ๊บปฏิวัติปั๊บเนี่ย ใส่ชุดทหารกัน แล้วก็ไปเต้นรำกันในปาร์ตี้ถ้าเราจำรูปภาพอันนั้นได้นะ แฮวแฮวเชียร์กันชิบหายไวบวกประยุทธ์มาแล้วประยุทธ์มาแล้ว แต่วันนี้ชาวกรุงเทพส่งสัญญาณชัดเจนนะครับประยุทธ์ไปได้แล้วประยุทธ์ไปได้แล้ว นี่จะบอกว่ามันไม่สะท้อนได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่เป็นการเลือกคุณชัชชาติอย่างเดียวนะครับท่านประยุทธ์ มันชัดเจนมาก เพราะคุณชัชชาติเนี่ยมาจากค่ายใคร ถึงเขาจะเป็นอิสระนะเราเชื่อเขาเป็นอิสระนะ แต่เงาของค่ายอันเดิมของเขาเนี่ยมันไม่หายไปก็คือค่ายคุณทักษิณ ท่านท่านลองวิเคราะห์สิครับท่านต้องมีคนที่วิเคราะห์เอาผมไปช่วยวิเคราะห์ก็ได้ เอาผมไปช่วยพูดให้ท่านฟังก็ได้ ว่าคนที่เลียท่านทั้งหลายเนี่ยมันมันมั่วหมด เพราะอะไร เพราะผมเชื่อหลายคนที่ไปเลือกตั้งคราวนี้ในกทมเนี่ยและคนที่จะไปเลือกตั้งที่โคราชเชียงใหม่เชียงรายอุดรเนี่ยก็ มีความคิดเหมือนกันอยากได้ทักษิณกลับมา เฮ้ยไอ้ทอม คนไทยเขาไม่ต้องการอยากได้คนโกงกินประเทศชาติเลวร้ายอย่างทักษิณกลับมาหรอก ก็เขาออกไปเลือกตั้งคราวนี้แล้วครับ แต่ท่านลองคิดดูสิครับ ว่าผลงานของท่านเนี่ยมันห่วยแค่ไหน ผลงานของคณะทำงานท่านมันห่วยแค่ไหน ที่ทำให้คนไทยเนี่ยที่เคยเกลียดทักษิณ ที่มีความคิดว่าทักษิณอาจจะโกงกินหรืออย่างงู้นอย่างนี้ เขากลับไปเลือกคนของค่ายทักษิณได้ นี่แหละครับคือผลงานของท่าน คือทำให้คนที่เคยเกลียดทักษิณ กลับมารักทักษิณได้ อะไรเกิดขึ้นนะครับท่านประยุทธ์แปลกดีไหม นี่คือผลงาน ชิ้นอะไรโบแดงใช่ไหมของท่านเลย แล้วท่านจะไม่ทบทวนได้ยังไงเพราะจะบอกว่าชัชชาติชนะอย่างเดียวคราวนี้ไม่ได้เล็กชื่อกาแฟหน่อยดิ ทันไหม นะครับมันเป็นการชนะของ ฝ่ายทักษิณ ฝ่ายเพื่อไทยด้วยเพราะดูการชนะสกสิครับ งั้นคนรอบข้างท่านเนี่ยที่เลียท่านที่เอาใจท่านเนี่ยเขาไม่พูดความจริงกับท่านผมอยากพูดความจริงกับท่าน ผมไม่ได้ท่านโมโหผมนะ แต่ผมคิดว่า มันต้องมีคนที่พูดความจริงกับท่านแล้ว และไม่ให้ท่านอยู่ในโลกที่มันมีความโกหกความตาบอดความ เอาแต่จิตใจ ท่านให้สูง เพราะตอนนี้นะครับประเทศชาติมันตกต่ำ และการที่ประเทศชาติมันตกต่ำเนี่ย ชาวกทมที่เคยเป่านกหวีดให้ท่านเนี่ย เอาโมคาแฟรกไม่หวานมากเลยนี่ แล้วก็เอาทูน่าแซนด์วิชอันหนึ่ง เอาแซนด์วิชปูเดือด นะครับ เขาก็ออกไปเลือก คู่แข่งของท่าน เมื่อวานนะครับผมได้ไปกินข้าวกับน้องคนหนึ่ง เมื่อวานได้ไปนั่งคุยกับน้องคนหนึ่ง ก็มาวิเคราะห์นะเขาก็ถามพี่ทอมวิเคราะห์เลือกตั้งผู้ว่ากทมให้หน่อยนะน้องคนนี้คือ รวยดี นะครับความรู้เยอะมาก ผมก็วิเคราะห์เขาฟัง เขาบอกพี่ทอมครับผมต้องสารภาพครับท่านประยุทธ์ฟังผมดีนะครับสำคัญที่ท่านประยุทธ์ฟังประโยคนี้อย่างสูงครับเพราะไม่ได้มาจากผม มาจากคนที่สนับสนุนท่าน เขาบอกเลยพี่ทอมครับผมต้องสารภาพ ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่ไปเป่านกหวีด ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไล่คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ออกไปจาก ประเทศ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความหวังกับ สิ่งที่ท่านประยุทธ์ ได้สัญญาประชาชนเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วครับพี่ผมจะบอกพี่เดี๋ยวนี้นะครับผมก็ออกไปเลือกคุณชัชชาติ นั้นท่านจะฟังคนคนนี้ หรือท่านจะฟังไอ้คนรอบข้างท่าน ที่มีหน้าที่เดียวคือเอาใจท่าน เพื่อจะ ได้ผลประโยชน์จากท่าน หรือนักวิชาการที่รับเงินจากรัฐบาล ดูง่ายๆครับท่าน ก่อนเลือกตั้งเนี่ยมีโพลจากสื่อบางสื่อ นะอาทิท็อปนิวส์ ที่อยากเอาใจรัฐบาลนี้ ที่อยากเอาใจกปปสออกโพลออกมา สกลธีชนะแน่ ชัชชาติเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง ตาบอดหูหนวก ท่านจะเชื่อสิ่งพวกนี้เหรอครับ หรือคนไทยจะสิ่งเชื่อสิ่งพวกนี้เหรอ ที่มาทำให้เราตาบอด แล้ว หูหนวก ผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกทมคราวนี้คืออะไรครับชัดเจนมากว่าการที่เราตาบอดมานานเนี่ย หรือชาวกรุงเทพตาบอดมานานหรือหูหนวกมานานเนี่ยเขาตาสว่างครับคนกรุงเทพไม่โง่ คนอุดรไม่โง่ คนเชียงรายไม่โง่ คนศรีสะเกษไม่โง่ มันหลอกได้แป๊บเดียวครับท่าน โอเคแป๊บเดียวของท่านคือแปดปีแล้วนะ แต่ความจริงมันออกมาแล้วครับว่าผลงานไม่ดีแล้วท่านจะแอบ ภายใต้อำนาจ หรือ หลายคนอาจจะบอกท่านว่า
ไม่ต้องห่วง ไอ้ตามมันอย่างเงี้ยล่ะมันขี้บอล มันไม่ได้ความหวังดีให้เราหรอก
ไม่จริงครับผมมีความหวังดีมากในการเล่นพูดอันนี้ ความหวังนี้คืออยากให้ท่านไปทบทวน นะครับ
เดี๋ยวถึงเวลาเลือกตั้ง ประยุทธ์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราแจกตังค์อย่างเดียว นะเดี๋ยวก็แจกตังค์เนี่ย อันนี้ก็ไปกู้เงินมาอีกสี่หมื่นพันล้านแล้วใช่ไหม ปรับค่าน้ำมันแค่นี้แหละคนไทยมันชอบอยู่แค่นี้ นะ รัฐบาลคุมราคา นะแล้วก็แจกตังค์ เชื่อสิครับเบกโตเดี๋ยวแจกตังค์คนก็เลือกเราหมด ไม่ละครับท่าน ไม่ละครับ ถ้าท่านยังเชื่อไอ้ คำปรึกษาของพวกนี้อีกนะ เจ๊งหมดครับ เจ๊งหมด เพราะท่านกำลังจะเอาอนาคตของลูกผมอนาคตของประเทศชาติไปจำนองเพื่อกู้เงินออกมา เพื่อคิดว่าท่านจะชนะการเลือกตั้งคราวหน้าได้ ในการที่คนไทยยังโง่อยู่ขอทานอยู่และจะรับตังค์อย่างท่านเขาไม่เอาหรอกครับ เขาไม่เอาหรอกครับ เสียงประชาชนมันมีจริง เนี่ยมีน้องนะสุขศักกุณานะ เขามีสวยกมือให้สกุณาพี่พูดให้ฟังนะ ถ้า คนไทยเราออกมาเลือกตั้ง แล้วมันถล่มทลายให้เพื่อไทยภูมิใจไทยก้าวไกลขนาดนี้นะสวไม่มีความหมายเลยครับ ไม่มีความหมายเลยถ้าการเลือกตั้งของเวทีบนนะเป็นอย่างเวทีกทมนะสวไม่ไม่มีสิทธิ์เลย และอย่างนั้นคืออะไร พี่ก็เชื่อว่าสวบางคนก็ยังมีจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์อยู่ นะขอให้ ประชาชนชัดเจนกันแล้วกันว่าต้องการใครนะฮะ แต่ก็กลับมาเรื่องคุณประยุทธ์กับตาบอดกับหูหนวก ท่านคิดดูสิครับ มีพรรคพวกเก่าทักท่านนะจะเป็นอาจารย์เสรีวงศ์บุญทาจะเป็นพวกหม่อมนู้นหม่อมราชวงศ์นู้นหม่อมราชวงศ์นี้ นะพวกหัวโบราณทั้งหลายไพบูลย์หมออะไรนะที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่เป็นหมอที่เป็นเพี้ยนเลยทหารหมอนะ คุณเลือกชัชชาติคุณเลือกวิโรจน์แปลว่าคุณไม่เลือกสถาบัน จะเป็นไงครับ คนกรุงเทพเนี่ยออกไปสู้เพื่อสถาบันนะตอนเป่านกหวีด ตอนใส่เสื้อเหลืองเนี่ย แต่สุดท้ายแล้ว คนพวกนั้นบอกไง ขอเลือกปากท้องตัวเองก่อนดีกว่าครับภาวะนี้ ขอเลือกอนาคตของลูกก่อนดีกว่าครับ ขอเลือกการที่เราไม่อดอยากเลยดีกว่าครับ นะพวกบ้าๆบอๆที่จะมาอ้างสถาบันดึงฟ้าลงมาเล่นกับดินเนี่ยกูไม่ฟังพวกมึงนะ กูไม่ฟังพวกมึงนะ ตอนนี้กูไม่มีแดกแล้ว ชาวกรุงเทพนะเป็นกระจกที่สะท้อนให้กับชาวประเทศไทยถ้าผมพูดผิดนะช่วยกรุณาเมสเสจมาเลยอ่ะผมขอถามคำถามนี้เลย ให้ทุกคนเขียนมาเดี๋ยวนี้นะตกลงคุณคิดว่าการเลือกตั้งคราวนี้ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่งเมสเสจให้ประยุทธ์เลย เป็นการสะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั่วประเทศหรือเปล่าหรือไม่หรือเขาพูดถูกว่าเป็นแต่ชาวกทมอย่างเดียวอยากฟังความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ yes or no เป็นความสะท้อน ก็ yes ถ้าไม่เป็นความสะท้อนเป็นแต่เพียงการเลือกตั้งในกรุงเทพก็ no มา ลองส่งมาทำไมเยอะๆสิครับอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นยังไง ก็พูดแค่นี้นะวันนี้นะ เรื่องเลือกตั้ง ฝากอย่างเดียวครับพี่ครับ อย่าไปอยู่ในโลกที่มีแต่ความโกหก ความปิดหูปิดตา ความเชื่อในสิ่งผิดๆท่านเป็นผู้นำของประเทศชาตินะครับ นะ ไอคนที่รอบข้างท่านที่เลียท่านจนตอนนี้ ไม่ต้องใช้ผ้าทิชชูแล้วนะต้องเอาพวกนี้ออกไปครับหาคนที่เขาจะพูดความจริงกับท่าน ผมยินดีพูดความจริงกับท่าน นะครับ หลายคนก็ยินดีพูดความจริงกับท่านแต่มันสำคัญอะไรครับ เวลาคนพูดความจริงเนี่ยท่านก็ต้องมีใจกับใจฟังมั่ง ฟังมั่ง ฟังมั่งฟังมั่งฟังมั่งนะครับ เรื่องที่สองที่อยากพูดนะนี่สั้นๆนะเพราะมัน ทุเรศจนไม่รู้จะทุเรศยังไงแล้วนะ ทุเรศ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 เรื่องอะไร เรื่องแตงโมที่กลับมาอีกแล้วนะ What the fuck พูดได้คำเดียว คุณแม่ครับ พอเหอะ คุณแม่ครับพอเหอะ คุณแม่ครับพอเหอะ ทนายแต่ละคนนะครับพอเหอะ ทนายแต่ละคนนะครับพอเหอะ สื่อแต่ละสื่อนะครับพอเหอะ พอเหอะพอเหอะ นะหยุด ทำมาหากิน กับวิญญาณของน้องได้แล้ว หยุดทำมาหากินกับวิญญาณของน้องได้แล้ว ครับก็ฝากเรื่องนี้ไปหน่อยนะพอเหอะ คนไทยเราเองนะก็
หยุดสนใจเรื่องนี้ได้แล้ว พอเหอะ นะครับ โอเคทิ้งทบทวนคำถามเอาไว้นะ เพื่อจะส่งไปให้คุณประยุทธ์เขาเห็นนะ by the way นะ เขาดูไลฟ์ผมนะคนในรัฐบาลเนี่ย งั้นการที่คุณแชร์ opinion เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยเขาเยอะนะตกลงคำถามนะครับ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้เป็นการสะท้อน เกี่ยวกับผลงานคุณประยุทธ์หรือเปล่า และจะเป็นการสะท้อนความรู้สึกของประชาชนไทยการเลือกตั้งเวทีใหญ่หรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าสะท้อนกด yes ถ้าคุณคิดว่าไม่สะท้อน เหมือนกับตอนนี้ท่านประยุทธ์คิดอยู่ก็กด no นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ